เราจะมาเพิ่มศักยภาพของสมองยังไงสำหรับหลายท่านที่อาจจะคิดว่า เราอายุมากแล้วกลัวว่าจะเป็นสมองเสื่อม เดี๋ยวจะมีวิธีที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ๆ สามารถทำได้ง่าย ๆ ที่บ้านเรานะคะ วิธีนี้ทำวิจัยออกมานะ งานวิจัยนี้ได้นำผู้ทดลองมาทั้งหมด 43 ท่าน เป็นผู้ทดลองที่อายุระหว่าง 60 ถึง 85 ปีทั้งหมด 43 ท่าน มาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องสมอง โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ให้กลุ่มนี้ได้ดมกลิ่นจากเครื่องที่มันเห็นเครื่องที่เขาไว้พ่นน้ำหอมไหม เครื่องนั้นอะแล้วก็ในเครื่องนั้นอะจะใส่กลิ่นไว้ทั้งหมด 7 กลิ่น นี่มาจดเอาไว้มากลัวลืม ก็จะมีกลิ่นกุหลาบ กลิ่นส้ม กลิ่นเลมอน กลิ่นยูคาลิปตัส กลิ่นเปปเปอร์มินต์ กลิ่นโรสแมรี่ แล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์ โดยให้ผู้ทดลองกลุ่มเนี้ยได้ดมกลิ่นนี้ก่อนนอนเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ใส่ในเครื่องที่มันพ่นกลิ่นออกมา ให้ดมทุกวันตลอด 7 วันโดยให้ผลัดเปลี่ยนกลิ่นก็มี 7 กลิ่นเนี้ย แล้วก็ทำแบบเนี้ยทั้งหมด 18 เดือน โดยเอากลิ่นเนี้ยมาเปิดก่อนที่จะนอน2 ชั่วโมง สูดดมเข้าไป ส่วนอีก1กลุ่ม ก็มีเครื่องที่ใส่ เป็นน้ำหอมระเหยเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นพวกนี้ อาจจะเป็นน้ำเปล่าเฉยๆให้เครื่องมันพ่นออกมา แต่จะไม่มีกลิ่น เมื่อครบ 18 เดือนได้ผลการวิจัยออกมาก็คือนำทั้ง 43 ท่านคือ 2 กลุ่มนี้มาตรวจสมองเข้า MRI ดูเนื้อสมองข้างใน ผลงานวิจัยออกมาปรากฏว่า กลุ่มที่ 1 ที่ได้ดมกลิ่นก่อนนอน 2 ชั่วโมงมีเนื้อสมองเพิ่มขึ้น แล้วก็เนื้อสมองใน part ต่างๆมีการขยายตัวคือเนื้อสมองมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นำทั้งสองกลุ่มนี้ มา ทำแบบทดสอบเกี่ยวกับสมอง ผลปรากฏออกมาอีกว่า กลุ่มที่ 1 ที่ได้ดมกลิ่นก่อนนอน ดมกลิ่น 7 กลิ่นเนี้ยก่อนนอน 2 ชั่วโมง การที่เขาทำแบบทดสอบออกมา วิจัยออกมาแล้วว่า เขามีศักยภาพในการใช้สมองมากขึ้น 226% เท่ากับว่ากลุ่มคน 2 กลุ่มเนี้ย 43 ท่านเนี่ย มีสมองศักยภาพต่างกันถึง 226% กลุ่มที่ 1 ศักยภาพเพิ่ม 226% น่าอัศจรรย์ไหม แค่รู้หลักการทำงานของสมอง สิ่งเหล่านี้เราสามารถเข้าถึงได้ การเพิ่มเนื้อของสมองสามารถทำได้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมาก แต่อาจจะต้องรอเวลา จริงๆอ่ะทำสัก2 เดือนคุณจะรู้สึก bright แล้วนะ สมองเราจะ bright เราจะนอนหลับอิ่มสบาย เลือกกลิ่น7กลิ่นที่หมออธิบายไปข้างต้น เวลาทำหรือเวลาวางเครื่องเนี้ย เราก็เปิดก่อนนอนสัก2 ชั่วโมงนะ ให้เราได้กลิ่น ไม่ต้องเอามาไว้ใกล้ๆที่ทำให้เรารู้สึกระคายเคืองในการสูดดมนะ อย่าให้มันมาระคายเคืองกับจมูกเราหรือแสบคอหรือว่ากลิ่นฉุนไปไม่ได้นะ ต้องเป็นกลิ่นแบบ รู้ว่ามีกลิ่นอ่ะ คืออ่อนๆไม่ต้องฉุนอ่ะ เพื่อเพิ่มศักยภาพของสมอง วิธีนี้ก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ไม่แพง สามารถหาซื้อเครื่องพ่นน้ำหอมอ่ะ มันจะเป็นเครื่องอ่ะ แล้วมันจะแบบพ่นน้ำหอมออกมาเป็นไออ่ะ เราก็แค่หยดน้ำมันหอมระเหยลงไปตามกลิ่นที่บอกอะนะกำยานใช่ไหมไม่ใช่กำยานนะ ไม่ใช่กำยานนะ มันจะเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ใส่ในเครื่องคือกำยานไม่ได้นะ มันคนละ feel นะ เดี๋ยวทวนให้ มีกลิ่นกุหลาบ กลิ่นส้ม กลิ่นเลมอน กลิ่นยูคาลิปตัส กลิ่นเปปเปอร์มินต์ กลิ่นโรสแมรี่ แล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์ นึกนิตยสารออกแล้ว ชื่อ Neuroscience ตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้วนี่เองปี 2023 เขาเอาการวิจัยเนี่ยมาตีพิมพ์ในหนังสือนั้น แล้วหมอก็มาถ่ายทอดให้ฟังว่ามันมีประโยชน์กับพวกเราไง สามารถเข้าถึงได้ สมองเรามันไม่ได้เสื่อมตามกาลเวลาอะไรหรอกจริงๆ มันอยู่ที่บางทีเราเครียดเยอะมันจะเกิดกระแสไฟฟ้าตกค้างอ่ะ กลายเป็นหินปูนเกาะก็คือเป็นพังผืดขึ้นมา ถ้าเราเคลียร์ได้อ่ะมันก็ทำให้สมองเราโล่งเราไบรท์ แต่เราสามารถเอาวิธี ดมน้ำมันหอมระเหยแบบเนี้ยได้ แต่มันจะใช้เวลาหน่อยละกันก็อดทนได้เนาะ